สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัยออนไลน์ by ครูพนาค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ บทเรียนออนไลน์ หน่วย พระคุณแม่ จัดทำโดย นางพนารัตน์จารีตพิทยา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพญาประเสริฐสุนทราสายกระจ่างสิงหเสนีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร
เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. ความสำคัญของวันแม่ 2. พระราชกรณียกิจ 3. สัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติ 4. บทบาทหน้าที่ของแม่ 5. การปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อแม่ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 1 ความสำคัญของวันแม่ วันแม่นะคะ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติยังมีการจัดงานวันแม่เพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่อีกด้วยค่ะ เรื่องที่ 2 พระราชกรณียกิจ พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีหลากหลายด้านดังนี้นะคะ ด้านศิลปาชีพ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงริเริ่มก่อตั้งโครงการหลวงต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎรโดยเฉพาะชาวนา ในท้องถิ่นชนบทได้ทำอาชีพเสริม โดยใช้เวลาว่างจากการทำไร่ทำนามาทำงานศิลปาชีพ จนราษฎรเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถในงานผลิต งานศิลปหัตถกรรม จนเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและระดับสากล ด้านความมั่นคงของชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยความมั่นคงของชาติ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทุกวิถีทางที่จะช่วยทนุบำรุงและปกป้องรักษาประเทศชาติ ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหารตำรวจราษฎรอาสาสมัคร จนถึงฐานปฏิบัติการไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่อันตรายเพียงใดก็ตาม ท่านทรงพระราชทานถุงของขวัญประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านความมั่นคงของชาติตลอดมา ด้านการสาธารณสุข ในด้านการสาธารณสุข นอกจากทรงช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อน โดยจัดหน่วยแพทย์พระราชทาน ตามเสด็จไปรักษาพยาบาลราษฎรในถิ่นทุรกันดารแล้ว ยังทรงช่วยเหลือกลุ่มผู้ประสบภัยธรรมชาติ ทหาร ตำรวจ และราษฎรอาสาสมัครตามชายแดน ทรงริเริ่มจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในกรณีที่พบราษฎรเจ็บป่วย ก็จะทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงอุปถัมภ์องค์กรการกุศล สมาคม มูลนิธิต่างๆ เป็นจำนวนมาก ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ ด้านการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการป่ารักน้ำ ทั้งนี้เพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการร่วมกันปลูกป่า หลังจากนั้นยังมีโครงการตามพระราชดำริที่ปรากฏขึ้น เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ อาทิ โครงการสวนสัตว์เปิดภูเขียว ตามพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเล โครงการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า โครงการปลูกป่าเสริมธรรมชาติ โครงการพระราชดำริสวนหาดทรายใหญ่เป็นต้น เรื่องที่ 3 สัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติ สัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติคือ ดอกมะลิ ดอกมะลินะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ ซึ่งเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันแม่แห่งชาตินะคะ การนำพวงมาลัยนะคะ ไปกราบคุณแม่หรือการล้างเท้าให้คุณแม่ เด็กๆนะคะ บางคนยังไม่เคยล้างเท้าให้คุณแม่เลย การกราบคุณแม่หรือการล้างเท้าคุณแม่เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ จะเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเรานะคะ และเด็กๆบางคนอาจจะนำการ์ดอวยพรไปให้คุณแม่หรือของขวัญที่เด็กๆทำเองก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ การทำบุญตักบาตรในช่วงเช้านะคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าได้นะคะ และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อโรงเรียนและชุมชนของเรา เช่น การเก็บกวาดขยะ การทำความสะอาดห้องเรียนของเราให้สะอาดหมดจดเลยนะคะ และช่วยเหลือชุมชนของเราไม่ให้มีขยะอยู่ในชุมชนเลยนะคะเด็กๆ เรื่องที่ 4 บทบาทหน้าที่ของแม่ 1. การอบรมดูแลและเลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตเป็นคนที่สมบูรณ์และแข็งแรงนั่นเองค่ะ 2. เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ 3. คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความรักความอบอุ่นกับลูกทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ 4. เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและความมีระเบียบวินัยแก่ลูกๆของเรา เรื่องที่ 5 การปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อแม่นะคะ แนวทางที่ดีในการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ เด็กๆนะคะ ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนมาโรงเรียน และกลับมาถึงบ้านทุกครั้ง และช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานบ้านอย่างตั้งใจ ตั้งใจเรียนหนังสือและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นั่นเองค่ะ และไม่ถกเถียงพ่อแม่นะคะ เด็กๆไม่ควรเถียงคุณพ่อคุณแม่เมื่อคุณพ่อคุณแม่กำลังสอนหรือกำลังบอกเราอยู่นะคะ ไม่ควรขโมยเงินหรือของมีค่าของคุณพ่อคุณแม่และของผู้อื่น ไม่โกหกคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆนะคะ ไม่ควรทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เสียใจ เราต้องทำให้ท่านนะคะ ภูมิใจในตัวเราให้ได้ค่ะ
เกมการศึกษาท้ายบท เกมจับคู่ภาพกับเงา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กดูภาพนี้นะคะ ภาพคุณแม่กำลังอ่านหนังสือให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ และเด็กๆมาดูนะคะ ว่าภาพไหนเป็นเงาของภาพนี้กัน ดูนะคะ ภาพแรก และภาพที่สอง เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้นั่นเอง เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพเด็กกำลังลากถุงขยะไปใช่ไหมคะ เด็กมาดูกันนะคะว่า เงาของภาพนี้คือภาพไหนกันแน่ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ ไหนลองคิดสิ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูภาพนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเงาของภาพนี้คือภาพไหน ภาพที่หนึ่งนะคะ หรือภาพที่สอง เอ๊ะ ภาพไหนนะ เก่งมากนะคะ ภาพนี้นี่เอง ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้เงาของภาพนี้คือภาพไหน ภาพที่หนึ่งหรือว่าภาพที่สองคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ ภาพนี้นี่เอง เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ
จบบทเรียนออนไลน์ หน่วยพระคุณแม่ แล้วพบกันใหม่กับห้องเรียนปฐมวัยออนไลน์ by ครูพนานะคะ ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย